สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็จะมาต่อจากคลิปที่แล้วเลย ในคลิปเนี่ย This Guy Fire ก็จะมารีวิว Didier Drogba ให้ดูนะผม ก็ตามที่พูดอะ This Guy Simon Show อะนะ แล้วผมมีความมั่นใจด้วยว่ามันจะต้องลั่นแน่นอน ถ้าไม่ลั่นก็คงหน้าแตกแหกจักรวาลอะแต่มันก็ยากอะในไบเบิลพจนานุกรมของ This Guy อะมันไม่มีคำว่ารั่วในนั้นเลยไง มาผมเริ่มอยากลั่นอยากลงสนามแล้ว เดี๋ยวมาเปิดแนวทางการอัพให้ดูกัน แนวทางการอัพผมก็จะประมาณนี้ ส่วน boost boost ก็จะ boost striker and introvert นะเคเปล่า <laughs> เดี๋ยวไปดูค่าพลังข้างใน Didier Drogba กัน ไอ้ดร็อกบาร่างนี้ก็มาจากทีมกาลาตาสลายอ่ะ บ้านเกิดไอโอท่าทรายอ่ะทีมเนี่ย ส่วนสไตล์ก็จะเป็นกระจอกในกรอบเขตโทษไม่ใช่ goal poacher นะร่างเนี่ย เอ ไอ สไตล์ไม่มีด้วย โอ้โห สุดไปหน่อยอ่ะ แล้วมันจะลั่นให้กูไหมเนี่ย <laughs> ตรงนี้ก็อาจจะดูรั่ว แต่ผมมั่นใจว่าถ้ามันได้อยู่ในมือดิสกายคนเนี่ย จากรั่วเป็นลั่นแน่นอนอ่ะ เดี๋ยวไปดูค่าพลังกันนะที่ผมอัพเนี่ยมันจะดันอะไรไปบ้าง ร่างเนี่ยมันจะตันอยู่ที่หนึ่งร้อยสองนะ แต่ผมอัพเหลือร้อยหนึ่งเข้าใจปะเกมรุกเก้าสิบเก้าอ่ะ พวก dribbling ไม่ต้องมาดูมันนะ ให้มันรอยิงอย่างเดียวเคเปล่าจบสกอร์เก้าสิบสามหม่งเก้าสิบแปดอ่ะ คือแบบพร้อมลั่นอ่ะ โค้งเจ็ดสิบเจ็ดนิดหน่อยนะ speed ก็แบบช้าเลยอ่ะ เอาไว้รอยิงอย่างเดียวเคเปล่า kicking power เก้าสิบเอ็ด โดด เก้าสิบห้า เนี่ยความแข็งแกร่งอ่ะร้อยหนึ่งอ่ะ คือมึงเตรียมเลยนะเคเปล่า stamina แค่เจ็ดสิบแปด ใครจะเล่นจริงๆ ผมแนะนำให้เล่นครึ่งหลังดีกว่าไว้แบบ bomb ท้ายเกมดีกว่านะ ส่วนใช้สองเท้าก็อยู่ในระดับกลางๆค่าพลังประมาณนี้เดี๋ยวไปดู skill กันบ้าง skill ก็ครบหมดเลยของกองหน้าตัวหม่งอ่ะ ใครจะเล่นมันก็เพิ่ม long range shooting ให้มันหน่อย มันไม่มีนะล่างเนี่ย ก็จะมานี้รายละเอียดของนักเตะผมเริ่มอยากลั่นอยากลงสนามแล้ว มาหน้าตาทีมผมก็จะมานี้ไม่รู้ว่าดร็อกบาจะแบกพวกมันหรือว่าพวกมันจะแบกดร็อกบานะ มาก็จะกด rank real time ต่อจากคลิปที่แล้วเลย ก็พร้อมลั่นสนามดิสกายไฟเลเฟน Didier Drogba ครับท่านผู้ชม หาห้องก็รู้อยู่นานเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวตัดไปตอนที่เจอห้องเลย มาดิสกายไฟเลเฟก็เจอห้องแล้วนะ ไม่รู้ว่าจะเจอตึงเปล่า ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะอันเนี้ยอัดอะโอ้โหเจอดีสองนะผมน่าจะไหวชิวนะ โอเค คือแบบดร็อกบาต้องลั่นสนั่นจักรวาลให้เห็นนะเคลียร์สักครู่นะท่านผู้ชมนะผมขอเวลาสักไม่กี่วิสูบซิก้านิดนึง
Wow.
โอเคผมมาแล้วดูทีมมันหน่อยดิ เฮ้ยอะไรวะนั่นน่ะ คือมันพร้อมโดนกูถล่มนั่นเนี่ยแบบเนี้ยโอ้โหหวานชามหวานเจี๊ยบดิอย่างเงี้ยโอ้โหบิ๊กโบอะครับ โดนกูแค่นั้นแหละโดนกู มาท่านผู้ชมดิสกายไฟเลเฟ and Didier Drogba ก็พร้อมลั่นลงสนามแล้วมา โอ้โหรอไม่ไหวแล้วแบบรอถล่มแล้วผมถล่มแน่นอนนะ ต้องเอาแม่งหน่อยอะเคดิสกายอะดิสกายไฟเลเฟเดอะเฟเลฟี่ซีไมโซโซไมไซเดเกตไฮอินเฮียนะท่านผู้ชม ฝั่งเราที่เคลียร์ก่อนด้วย โอ้โหหวานชามมา เอาแม่งแต่ลูกเคลียร์ไปล่ะ ยิงเสร็จสอนต่อคลิปหน้าเลยเคลียร์ป่ะ มาเอ๊บมาที่อุดดูลูกเคลียร์นะดูนะเอ๊บโอเคโบต้องอย่างนี้ดิเอ๊บอุ้ยโอ้โหดอกมา มาถึงแม่งลั่นแล้วเป็นไง โอ้โหดิสกายอ่ะไฟเลเฟนเดอะเฟเลฟี่โอ้โหแอนดี้ด็อกบาลั่นไปหน่อยเว้ยโอ้โหต้องอย่างนี้ดิ มาถึงแม่งลั่นไง กูบอกแล้วแม่งต้องลั่นกูคิดไว้แล้วไง กูคิดไว้แล้ว โอ้โห bro ดิสกายโอ้โหเฮียแม่งสุดไปหน่อยเนี่ย มาถึงแม่งลั่นว่ะอยู่จัดโอเคมาใจเย็นใจเย็น เราห้ามประมาทนะ พอเรานำห้ามประมาทห้ามบูวามเยอะ เล่นตามแท็กติกเราเหมือนเดิม มา เทวดา ชิบหายละชิบหายละ โอ้โหกูว่าแล้วไงมึงเอ้ย เนี่ยเราติดโมเมนตัมดีใจเยอะเกินเขาเรียกอะ เราไปดีใจเยอะไปหน่อยอะ ใจเย็นลูกเขียงลูกนึง ลูกนี้ไม่น่าได้ว่ะแม่งโอ้โห ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตั้งใหม่โอ้โหแม่งเสียดายว่ะ ไม่น่าห้าวเยอะใจเย็นใจเย็น ดีใจเยอะไปหน่อยไปกินเนี่ย <laughs> แม่งลั่นจริงอ่ะคือต้องลั่นอีกอ่ะเอ๊บ เวลา ขวาขวาขวาโอ้ไม่วิ่งขึ้นมาทีเดียวคาฟูอ่ะ ใจเย็นนะผู้ชมใจเย็นนะเดี๋ยวขอตั้งใจเล่นนิดนึง เออ สวย โจ อะไรวะ มาราโดน่า บูกาโย อุ้ยเสียวอยู่ไฟเลยไฟเสียวอยู่นั่นนั่นน่ะเบาเสียงนึงเสียงแม่งดังหูเลยวะ ใจเย็นใจเย็น ไหลกาดโยนไป จูเนียร์ ตักบาอือหือ แรงมันตึงนะแรงมันสูงนะ ใจเย็นใจเย็น โอ้ยล้ำหน้า ล้ำหน้าเห็นบ้าไปหรือเปล่าเนี่ยฮะเราบ้าไปเปล่า ใจเย็นนะ เดี๋ยวดูเชิงดูอะไรกันไปก่อนชิวๆตาเนี่ยเราแบบชนะแน่นอนอยู่แล้วมั่นใจอ่ะผมมั่นใจอยู่แล้วเล่นด้วยความมั่นใจอ่ะนะชิวๆเอ๊บ ไหลกาด บาโจ เดี๋ยวเวลา แทงไหมบาโจ อาฟูปั๊บดอกบามงโอ้โหโคตรคมมงโคตรคมมาดอกบาโอ้โหต้องอย่างงี้ดิวะ เดอะดีดีเย่ไอแมงสาบคนเนี้ย แม่งลั่นจัดเลยอันนี้เฮ้ยอันนี้เขาลั่นแล้วอันเนี้ยไอ้ถือว่าลั่นแล้วลั่นเลยอันเนี้ยอุ้ย มันหม่งยากมากนะมุมนั้นเอาจริงอ่ะอุ้ยมาว่ะต้องอย่างงี้ดิ เปิดหม่งรัวๆเลยทีเนี้ยมากู สุดไปหน่อยว่ะแม่งเฮ้ย เออ ไม่นึกว่าจะลั่นขนาดนี้ ดูเนี่ย โอ้ไม่ส่งด้วยกูเอ้ยโง่ สวยตุลาม อ่ะ เทวดาเทวดามี pinpoint นะเทวดามี pinpoint โอ้โหเปิดไปพี่นี้ โอ้โหแม่งเปิดเข้าหัววินี่ไปเปิดวินี่ ใจเย็นใจเย็น ครับ อะไรของมึงเออเฮ้ยเฮ้ย อะไรครับนึกว่ามี phenomenal เปล่าเนี่ยฮะ บ้าไปแล้ว <laughs> เป็นไงมึงครึ่งหลังกูเอาต่อได้ถ้าครึ่งแรกยิงไม่ได้อะโอเค ดิสกายอ่ะ ใจเย็นนะชม ตั้งเกมก่อน ไป คาฟู โอ้โหชิบหายแล้ว เออไงอะมึง เทวดา บาโจ ไปแล้ว ด็อกบา ใจเย็น
There will be three minutes added time.
ป่าก่อน ไปประจำที่ด็อกบาประจำที่ โอ้ มั่วไปหน่อยอะเนี่ยไม่เป็นไรนำสองชิวๆ ครึ่งหลังมีอีกครึ่งหลังกูมีแน่มีให้อีกกูมีอีกอะเตรียมเลยมึงโดนแน่ มา โอ้หลอดแม่งจะหมดแล้วอะเหลือครึ่งหลอดอะ <laughs> เอา neymar ลงมาชมมารันกันปุยลุยกันต่อนะผู้ชมมาดิสกายไทม์โชว์อ่ะเนอะ
Outside this stadium. Thank you very much for your cooperation.
ใจเย็นนะผู้ชมรอบนี้ไม่ได้เขี่ยนะรอบนี้ไม่ได้เขี่ยไป
Substitution for Italy,
ใจเย็นใจเย็น
number seven,
โอเค
Vinicius Junior. Coming on the field is number eleven, Neymar.
ปาเป้โอ้ยน่ากลัวอยู่เนี่ย neymar กูแทงเลย <laughs> แทงให้มันวิ่งบ้า เหมือนแทงให้รถถังวิ่งนะพี่ชม เอารถถังฝั่งทนนะเนาะ ว้ายโอ้โห ที่ผมเอา neymar ลงมาเพราะว่ามี pinpoint crossing นะเอาไว้เปิดหม่งให้ดร็อกบาด้วย neymar หัดสองเท้า มาทิวุฒ ดร็อกบาโอ้โหเออใจเย็น เออ ไหวฟีบลาม เปิดไป โอ้โหแม่งไปปาโจ้อ่ะ ชิบหายแล้วกูชิบหายแล้ว ตูลาม โอ้โหไว้ใจได้เสมอดิสกาย เฮ้ย เออคาฟู ไรกาด
The attendance for this match was seventy-two thousand three hundred six.
เวลา ไปแล้วทางนั้นอะอะไรใครทักมาวะนั่นอะโอ้โห โอ้มีคนทักมาชม แม่ง เสียมูดหมดเลยดอกบาจะยิงเข้าแล้วไม่เกี้ยเนี่ยเอาไหมไม่เป็นไรไม่เป็นไร ครับ อือหือ แต่มันต้องยิงอีกลูกนึงอะแฮตทริกอะเคีย ขออีกลูกนึงเว้ยแฮตทริกเลย ลูกนี้แหละไม่รู้ได้เปล่า ปามัน ดอกบานะโอ้โหมั่วมั่วเนี่ย ใจเย็นเราตั้งใหม่ทั้งนั้นอะ เอ๊บ ปีบลามดอกบาอยู่ไหนวะดอกบา ดอกบา โอ้ยอุ้ย อุ้ยเกือบนั่นน่ะเสียวนั่นน่ะมันน่ะมันเสียวเลยเสียวหน่อยใจ ใจเย็น สวย สวยงาม โอ้เออ ดอกบาดอกบา โอ้โห กูตัวอีกทีนึงโอ้ แม่ง มึงจะมองเป็นอย่างเดียวไม่ได้นะเว้ยเฮ้ย มึงต้องยิงคมด้วย เอออุ้ยเสียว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  ใจเย็นท่านผู้ชมใจเย็นใจเย็น เริ่มตึงนะแต่มันต้องยิงลูกนึงเว้ยขออีกลูกนึงแหละมา เอาเป้ อุ้ยเสียวเลยผมเห็นแบบโดนแน่นอนตอนแรกคิดไปแล้วในหัวโดนเลยอ่ะ แม่งยืนอย่างนั้นนะโอ้โหเสียวเลย เกือบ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  ไม่เป็นไรเว้ยต้องยิงมันต่ออ่ะเคลียร์ ข้ามมา ปีบลาม ไป เออ มาฟีบลาม อาลั่นเลย โอ้อะไรของเขาวะนั่นน่ะ มั่วไปน้อยเนี่ย สวย บาโจ เทวดา โอ้ดอกบาเอ้ยมันหมดแรงแล้วผู้ชมนะแมงแดงแล้วแดงจนดำอ่ะไม่เห็นหลอดอ่ะ นี่มา โอ้โหคาฟูอ่ะ ซาก้า ไปเรื่อยเขาถามไปไหนบอกไปเรื่อยนะ มาดอกบา ไปแล้วไง จะคาฟูอ่ะ ไหวด้วย ใจเย็นใจเย็นเออมาทุด เอ็ดคอติ้งไป
There will be one minute added time.
เทวดาโอเคสามลูกนาทีบ่าเว้ยดิสกายมาอยู่ไม่เป็นไรเว้ยอย่างนั้นก็สามลูกอ่ะมันไม่ยิงไม่เป็นไรให้เทวดายิงก็ได้ดิสกายคนนี้โอเคเว้ยโอเคแล้วแค่เนี้ยสุดแล้วโอเค ต้องอย่างนี้ว่ะ โอเคสกอร์เหมือนคลิปที่แล้วเลยสามหนึ่งเหมือนกันน่ะ แต่มันไม่ออกเกมนะตาเนี่ยโอเคดอกบาก็ลั่นแล้วถือว่ามันลั่นจัดๆเลย ไปหาเล่นกันได้นะผู้ชมนะแต่ไม่เล่นจะดีกว่านะเล่นยากเลยดอกบาเนี่ย โอ้โห เมื่อยเลยดอกบาเนี่ย เกือบแฮตทริกนะผู้ชมนะก็ไปลองเล่นกันได้สนุกสนุกขำๆพอนะตัวเนี่ยไม่ได้แบบว่าอะไรมากนะตัวฟรีอะเขาจะก็จะมานี้ถ้าเกิดจะให้ผมมารีวิวหรือสอนเทคนิคอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย